รายการปรับปรุงนะคะ เราปรับปรุงบัญชี รายการปรับปรุงบัญชีหมายถึงรายการที่เป็นไงคะ บันทึกรายการผิดพลาดหรือไม่ถูกต้อง เราก็ทำการปรับปรุงบัญชี เราจะปรับปรุงบัญชีณวันที่เท่าไหร่คะ
31 ธันวา
31 ธันวาคม 31 ธันวาคือณวันสิ้นงวดบัญชี แต่ไม่ใช่ว่า 31 ธันวาตลอดขึ้นอยู่กับกิจการว่ากิจการหมดรอบระยะเวลาบัญชีคือ 12 เดือนณวันไหน แต่ส่วนมากแล้วจะนิยมตามปีปฏิทิน ปีปฏิทินคือ 31 ธันวา แต่ถ้าเกิดเป็นปีงบประมาณ สิ้นงวดบัญชีของเขาก็จะเป็น 30 กันยา เพราะฉะนั้นเราจะยึดตามปีปฏิทิน ปีงบประมาณก็คือของหน่วยงานรัฐ แต่ของเราเป็นกิจการทั่วไปธุรกิจพาณิชย์ทั่วๆไป เราก็ใช้ปีปฏิทินก็คือ 31 ธันวา เมื่อมีรายการไหนผิดพลาดนะคะ หรือเราบันทึกแล้ว เราคำนวณแล้วงบเราหรือเราทำรายการเทียบงบเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง พิจารณาดูแล้วมันไม่ถูกต้อง เราก็สามารถปรับปรุงได้ การปรับปรุงบัญชีก็จะมีประเภทรายการปรับปรุงอยู่ด้วยกันหลักๆอยู่ 7 รายการนะคะ รายการแรกจะเป็นรายได้ค้างรับนะคะ รายได้ค้างรับคือรายได้ที่เราได้ดำเนินกิจการหรือเราได้ส่งสินค้าเราได้ให้บริการเขาไปแล้ว แต่เราได้รับเงินแล้วหรือยังคะ นั่นคือความหมายนะ เพราะฉะนั้นรายได้ค้างรับเรายังไม่ได้รับเงิน เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนเขาเป็นอะไรกับเราคะ ลูกหนี้เพราะรายได้ค้างรับอยู่ในหมวดอะไรคะ
สินทรัพย์
สินทรัพย์ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์โบยจะถามนะคะ ว่าดุลบัญชีอยู่ด้านไหน บันทิตาคะ สินทรัพย์ดุลบัญชีด้านไหนคะ ขึ้นก่อน
อยู่ด้านเดบิต
ค่ะนั่งลงค่ะ ถูกไหมคะ
ถูก
อยู่ด้านเดบิตดุลบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นบันทึกรายได้ค้างรับรายได้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการให้บริการต่างๆ หรือรายได้จากการขายได้ไหม ได้ ก็คือเราส่งสินค้าไปแล้วแต่เรายังไม่ได้รับเงิน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องชำระให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเขาเป็นลูกหนี้ เราก็จะเดบิตรายได้ตัวนั้นๆค้างรับ แล้วไปเครดิตบัญชีรายได้ตัวนั้นๆ หรือประเภทนั้นๆ นั่นคือรายการปรับปรุงที่ 1 ต่อมารายการปรับปรุงที่ 2 นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายประเภทค้างจ่าย ค้างจ่ายจ่ายเงินเขาหรือยัง ยังไม่ได้จ่ายเลยนะคะ แสดงว่าเขาเป็นอะไรเรา เจ้าหนี้เราต้องจ่ายให้กับเขา เราอาจจะไปใช้บริการหรือเราอาจจะไป รับบริการจากเขาเรียบร้อยแล้วแต่เป็นไงคะ ยังไม่ได้จ่ายนะวันหนึ่งเราต้องจ่ายไหม จ่ายเพราะฉะนั้นตั้งเขาเป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ดุลบัญชีอยู่ด้านไหนวรัญญา
ด้านเครดิต
ถูกไหมคะ ถูกนั่งลงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเราจะบันทึกโดยเดบิตอะไรคะ ค่าใช้จ่ายตัวนั้นๆแล้วก็เครดิต
ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายถูกต้องค่ะต่อมาค่ะตัวที่3รายได้รับล่วงหน้าค่ะรับล่วงหน้ามาให้บริการเขาหรือยัง ยังเพราะฉะนั้นเขาเป็นอะไรเรา เจ้าหนี้เพราะฉะนั้นรายได้รับล่วงหน้าก็เลยถือเป็น หนี้สินนะคะ หนี้สิน หนี้สินดุลบัญชีอยู่ด้านไหน เครดิตนะคะดุลบัญชีอยู่เครดิตเพราะฉะนั้นถ้า บันทึกตามหลักบัญชีคู่จะเดบิตรายได้ อะไรคะ รายได้ตัวนั้นๆแล้วไปเครดิตรายได้ รับล่วงหน้าถูกต้องค่ะต่อมาค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้าไปได้รับบริการหรือยัง ยังจ่ายไปแล้วเขาเป็นอะไรเรา ลูกหนี้เพราะฉะนั้นจ่ายล่วงหน้าถือเป็น สินทรัพย์สินทรัพย์ดุลบัญชีอยู่ด้านไหนเดี๋ยว เอาตอบหมดแล้วครูว่าจะถามอยู่ด้านเดบิต อยู่ด้านเดบิตและการบันทึกบัญชีจะเดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเครดิตค่าใช้จ่าย นะคะในตัวนั้นๆว่าจะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่เช่นเงินเดือนค้างจ่ายค่าน้ำค่าไฟฟ้าค้างจ่ายนะคะต่อมาค่ะตัวที่5วัสดุโรงงานใช้ไป วัสดุโรงงานก็คือวัสดุที่เป็นสินทรัพย์ตอนที่เราซื้อมาเราซื้อมาเป็นสินทรัพย์ เวลาเราใช้แล้วมัน สิ้นเปลืองหมดไปเช่นอะไรบ้างคะกระดาษน้ำมันเชื้อเพลิงยางลบปากกาหมดไปไหมคะ หมดไปเพราะฉะนั้นใช้แล้วหมดไปในทางบัญชีเราจะตัดเป็นค่าใช้จ่าย จำไว้นะคะ ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นกิจการซื้อมาขายไป เราจะเรียกว่าวัสดุสำนักงานใช้ไป แต่ถ้าเกิดเป็นกิจการอุตสาหกรรมจะเป็นวัสดุโรงงานใช้ไป ตอนนี้เราเรียนบัญชีอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราจะเจอคำว่าวัสดุโรงงานใช้ไป ค่าใช้จ่ายถือเป็นค่าใช้จ่าย ดุลบัญชีอยู่ด้านไหนณัฐพล ด้านไหนคะ เดบิตหรือเครดิตคะ เดบิตถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะอยู่ทางด้านเดบิต การบันทึกบัญชีจะเดบิตวัสดุโรงงานใช้ไปแล้วเครดิต วัสดุโรงงานนะคะต่อมาค่ะ บัญชีหนี้สงสัยจะสูญค่ะหนี้สงสัยจะสูญสูญหรือยัง ยังไม่สูญเราแค่สงสัย ก็เหมือนเพื่อนยืมเงินเราบอกว่าวันนี้จะให้ พรุ่งนี้ก็เฉย นั่งตาดำอยู่ เราก็คิดว่าน่าจะสูญไหมอ้าวยังเผื่อว่าน่าไม่สูญหรอกเอาพออีกรุ่งเช้าอีก2 วัน มันน่าจะสูญแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในทางบัญชีคำว่าหนี้สงสัยจะสูญจะถือเป็นค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน การบันทึกบัญชีดุลบัญชีจะอยู่ทางด้านเดบิต นะคะ สุดท้ายค่ะค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาในที่นี้จะเป็นค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวรหรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ยกเว้นอะไรนะ ที่ไม่คิดจะเสื่อมที่ดินถูกต้องค่ะสาธารณที่ดิน ที่ดินเราจะไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ประเภทไม่หมุนเวียนหรือสินทรัพย์ถาวรเช่นอาคาร เครื่องจักรอุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ใช่ไหมคะจะเสื่อม เพราะฉะนั้นในทางบัญชีเราจะตัดสินทรัพย์ที่เราซื้อมาแล้วเราใช้แล้ว แล้วมันเสื่อมเป็นค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นดุลบัญชีของค่าใช้จ่ายก็ยังคงอยู่ทางด้านเดบิตเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรายการปรับปรุงทั้ง 7 รายการ นักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะเดี๋ยวครูจะปล่อยให้หนูทำงานแต่ครูจะถามก่อนว่าหนูได้อะไรจากสิ่งที่หนูเรียนวันนี้บ้างคะรายการปรับปรุง ใครก็ได้ค่ะ
ได้บันทึกรายการปรับปรุงได้ถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ในงบอื่นๆได้ค่ะ
ทำไปหมายถึงว่าเอารายการปรุงไปใช้กับกระดาษทำการแล้วกระดาษทำการสามารถไปทำงบการเงินได้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะมีคนอื่นอีกไหมคะ ว่าไงคะ
หนูสามารถแยกหมวดบัญชีได้และเดบิตเครดิตได้ถูกต้อง
เก่งมากค่ะ เพราะว่าเดบิตเครดิตคือพื้นฐานบัญชีหลักๆ ถ้าหนูวิเคราะห์รายการค้าไม่ได้ หนูไม่ทราบดุลบัญชี หนูก็ไม่สามารถบันทึกบัญชีในรายวิชาอื่นๆต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ตอบมาทุกคนเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำตามหาความแบบฝึกหัดนะคะ